สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูกับ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะครับ โครงการนี้ มันเป็นยังไงนะครับ โครงการนี้ก็คือ การแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ออกเป็น สี่ ส่วน สามสิบ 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 และ สิบ นะครับ สามสิบ แรกคือเรื่อง การ ทำนา นะครับ ปลูกข้าวไว้กินนะครับ สามสิบ ที่สอง คือเรื่องแหล่งน้ำที่เห็นอยู่นี่ที่แมคโครกำลังทำงานอยู่นี้ กำลังพูดถึงเรื่องแหล่งน้ำผมก็ทำการขุดสระนะครับ สามสิบ ที่สาม ก็คือการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนั่นเองนะครับ และ สิบ สุดท้ายสิ่งที่จะขาดไม่ได้ที่ผมจะบอกก็คือเจ้าสิ่งนี้ที่เราเห็นเนี่ยขาวๆนะครับ มีทั้ง โรงรถและที่มองเห็นไม่ชัดตรงต้นมะพร้าวบังเนี่ยก็คือ ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ อันนี้ให้ดูไว้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มดำเนินการโครงการนะครับ สระที่เห็นที่ขุดนี้ลึกประมาณ ผมขุดสามเมตรนะครับ ลึกประมาณสามเมตร พื้นที่เข้าร่วมโครงการของผม ทั้งหมดแปลงนี้นะครับห้าไร่นะครับ แต่เนื้อที่จริงๆนั้นหกไร่ ผมก็จะเหลือที่นา ทำนาอยู่นิดหน่อย ครับผมตอนนี้ก็กำลังแต่ง slope นะครับ ดึง slope ถ้าดึง slope เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้กำลังดึงกำลังเริ่มแต่งครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ครับผมวันนี้ก็วันนี้ก็ สำหรับโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งทฤษฎีนะครับสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบนะครับ อันนี้คือพื้นที่น้ำสามสิบ อันนี้พื้นที่นาสามสิบ ครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัยอีกสิบปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นอีก สามสิบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี้ผมต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ได้มอบสระน้ำขนาด สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรให้นะครับ สำหรับโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งทฤษฎีใหม่นะครับ วันนี้ก็ติดตั้งป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเติมน้ำใส่สระนะครับ การเติมน้ำใส่สระนั้นผมได้ใช้น้ำคลองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเติมลักษณะไหนครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเติมน้ำ ลงสระนะครับ สิ่งที่ผมจะเสนอเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ อันนี้คือ จะเห็นว่าผมได้เอาผ้าใบมาปูไว้นะครับ การที่เราผ้าใบมาปูนี้จะทำให้ น้ำนั้น ไม่เซาะดิน ที่สระเราพังไปมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า น้ำระดับน้ำเราต้องเติมไปถึงข้างล่างนู้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอาผ้าใบมาปู มันจะทำให้แนวสโลปงั้นพังได้นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ